โอ้โหขนาดนั้นเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอนาย มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณ ทันปะวะผมว่าผมทันนะมีสกิลหนึ่ง มานี่ดิ ไอ้เหี้ย มึงมานี่ดิสัตว์มีคิวนะครับ นี่มาคุยดิ มาแข่งทับให้ เอานี่ยังไง ระเบิดต่อได้เอาดิ นี่หน้าแปลงร่าง โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะผมก็จะมาเล่น มอทอส Offlane นะครับ เจอกับฟลอเรนติโน่นะครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับเจอกับฟลอเรนนี่ ตัวมันแรงนะ ครับ
My life for my
ก็ที่ผมหายไปช่วงนี้นะครับช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็คือ ที่มหาวิทยาลัยของผมนะครับมีการสอบนะครับผมก็ต้องแบบตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเป็นพิเศษนะครับก็เลย ไม่ได้มา ทำคลิปนะครับไม่ได้มาแคสเกมให้ คนดูนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับตอนนี้ก็
I have seen the face of evil.
กักตัวนะครับเพราะว่า มันสั่งปิดนะครับโอ้ยใจเย็นตอนนี้ผมบวกกันแล้วกัน ก็มหาลัยผมก็สั่งปิดแล้วนะครับเป็นการเรียนออนไลน์แทนผมก็ กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ หายไปอาทิตย์เดียวเนาะ เฮ้ยเดือนเดียวสัตว์พูดถูกพูดผิด เรียบร้อย เราโดน first blood ไปแล้วครับฝั่งเราก็เป็น
Holy splendor!
ไอ้เจ้ามูหลาดโรมิงนะครับ การหงิดหรือเปล่าเนี่ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชักจะมากไปแล้วนะไอ้สัตว์ นี่ครับผมจะเอาอันนี้นะ ทิ้งที่เรียบร้อย ผมออกมาวูคองลิเลน่านะครับ แต่ออกเกาะก็ได้นะ มัน damage ค่อนข้างแรง ช่วยปตี้นะ
I will have order.
นี่ฟอเรนเอ้ยฟอเรนอยู่กลางนะครับ ไปรับดิผมไปรับได้ แล้วกด sprint นะครับโอเค เอาให้โดนดิเอาให้โดน โอเคสวย นะครับ คลิปเล่นอุ้ยเราน่าไปฟาร์มคลิปเล่นนะครับ โอเค
Have faith in your strength.
โอ้ยมัน skill เล่นไปแล้วผมโอเคมันกลับไป เกมนี้เสร็จผมก็จะ warp กลับบ้านนะครับ เพื่อนโดน อุ้ย อุ้ยได้อยู่ ขึ้นเกาะไฟครับ เป็นไอเทมที่ค่อนข้าง
Seen the face of
ฮอตฮิตกันมากเลยครับสำหรับเกาะไฟในช่วง meta นี้นะครับ ในการแข่งนี้ fighter และ offlane นี่ออกชิ้นแรกตลอดเลย ผมว่ามัน ถ้ามันมี damage ผมว่ามันสุดยอดมากนะ เกาะไฟเนี่ยแบบ patch ที่แล้ว damage
My life for my people.
พอมาเป็นเลือดผมไม่ค่อยชอบออกเลย มานี่ดิจัด มาดิ มาดิ
Scorching brand.
มาดิ มาดิครับ เขาเสียเคียวนะ แต่ผมต้องกลับแล้ว เพราะว่าผมไม่มีเคียว เฮ้ย คุณเคลียร์ได้นะ ผมว่า ดูดเลือดได้อยู่ พอเล่นเสียคีไปตัวหนึ่งนะครับ กลับไล่เหี้ย ยิง สวย นี่ครับ ฟอร์เรนมันมาเล่นกับมอทอสก็ค่อนข้างลำบากนะ ตัวมันถึกนะครับ มอทอสเนี่ย แต่ว่าถ้าแบบคนเซียนๆยิงมอทอสก็ละลายนะครับผมว่า ฮึบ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 ยังไงครับ ยังไง ยังไง โอ้โห carry ล้ำหน้าไอ้สัส offside ทำการเป่าปิดนะครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลย มันขนาดนั้นเลยเหรอนาย มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณ ทันปะวะ ผมว่าผมทันนะ มี skill หนึ่งอยู่ มา มานี่ดิ ไอ้เหี้ย มึงมานี่ดิสัตว์มีคิวนะครับ ไล่ยันบ้านนะไอ้เหี้ย ห่าวนักนะครับ ฟอร์เรน เฮ้ย เราได้ป้อมกลางก็โอเคนะ ไม่น่าได้แล้วอย่างงี้ อยู่ได้ข้าวห่าวแดกตีนะครับ ดีเหลือเกินกูเนี่ย เฮ้ย ไม่น่ารอด รอดเฉย เย็ดโด รอดเฉย
Holy splendor!
ฟอร์เรนน่าจะมาแล้ว โอเคครับ ให้เขาเคลียร์ก่อนเลย
I have seen the face of evil.
จะเป็นสไตล์ ถ้าตัวเสียเปรียบผมจะ safe มากนะ แต่ถ้าตัวได้เปรียบผมห้าวโคตรๆผมบอกเลย ผมห้าวมาก
Scorching brand.
อุ้ย ฟอร์เรนมา เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ เอนโซ
For my people.
เอา มันห่าวอ่ะ มันห่าวชิบหายคุณ มันห่าวมากนะ ไอ้ฟอร์เรนตัวนี้เนี่ย เออ เหมือนแบบอยากได้อยากโดนจริงอ่ะ อยากจะได้กูมากแบบ FC กูหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ปะวะ เฮ้ย ลิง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  FC กูหรือเปล่า ฟอร์เรนเนี่ย หืม ขอเล่นนะครับผมผู้เล่นนะผมก็ไม่ได้ดังขนาดนั้น เฮ้ยมวยสวย สวยน้อง น้องชายพี่ very good ไปนู่นแล้ว น่าจะได้ป้อมอยู่ครับ very good ไปแล้วจ้า กดสปินมาเลยเหรอจ้า
Have order.
อุ้ย ไปแล้ว มา มันยังห่าวอีกเหรอวะ เจอกูมึงห่าวเหรอ มาเอนโซมาอีกแล้วจ้าโทษทีนะไอสัตว์โอ้ ผมต้องคอยดูแมปตลอดอุ้ยป่าไปไหนอะ แก๊งเลนกู มันมาแก๊งเลนกูนะครับป่า เหยียดแม่งไงเฮีย โอ้ยบูลิงนี่คือเราโคตรได้เปรียบเลยนะครับ มาหลอกมา <laughs> ยำฟอร์เรนไอ้เหี้ยแทบร้องไห้ไอ้สัตว์ บอกตรงแทบร้องไห้ โอ้โห ก็คือเอนโซเป็นแบบเป้าหมายชัดเจนมากนะครับ ขอเป็นขึ้นเป็นโบเคนหรือว่าลองกินนุชดีกว่าออกลองกินนุชแล้วกัน คูดาวเอ๊ะแต่ว่าเรามีพลังแฝงเดวิลแล้วนะ ขึ้นเป็นโบเคนเนี่ย จริงต้องขึ้นฟอร์สเคปก่อนนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ไอเทมเราแบบ ของเรานำนะ เราโบเคนมาช่วยเติม damage ก็ได้ เอาที่นี้ดิ มาผมทับให้
Now, that's one for the books.
เอาลิงยังไง ระเบิดต่อได้ต่อได้เอาดิ มีหน้าแปลงร่างไปแล้วโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ ผมดันล่างหน่อยนะ
Scorching brand.
ฟอเรนอยู่ในพุ่มนะครับ มันแบบยังหาวอยู่เพราะว่าเฮ้ยผมมีอันตีละ วิ่งใส่แม่งเลย โอเคผมถอยไปแล้ว อยู่ได้ข้าวหาวแดกตีนนะครับไอ้หนู ป่ากูเล็งมึงเป็นพิเศษอะ
For my people.
อุ้ยรอดปะวะ ไอ้เหี้ยกูตายแล้วเนี่ยอุ้ยมันเล็งคาเฟนี่ว่ะ มูลาดโลมนะครับฝั่งผมตายซะไอ้สัตว์โดนกูอีกแล้วฟอเรนยังไงวะเนี่ย ผมถอยเนี่ยมาหรอกผมเสียเปรียบนะฟอเรนมันแบบคงร้องไงเหี้ย 7-0ฟอเรนโดนไปกี่ตัวแล้ว6ไอ้เหี้ย กูทั้งนั้นเลยปะเนี่ย โอเค ยิงตีบูอยู่ โอ้บู reset ว่ะมาดิ
Holy splendor.
สวยมวยมวย โอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวหน่อย
Brand.
โอ้ฟอร์เรนมันแบบ หงิมแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> แหม สัตว์เพิ่งมาลองตัวเสียไป6ตัวแล้วมันไม่ทันแล้วนะครับ โอ้ยเฮียเอนโซมาดักฟอร์เรนกันอุ้ยผมโดน ไปแล้วจ้ากูตายเฮ้ยช่วยหน่อย เอื้อไอ้เฮียกูแตก เกมต่อได้เยอะอยู่
I have seen the face of
ตีป้อมหน่อยทุกคน โอ้ยทีเดียวเองป้อมอ่ะ เดี๋ยวครับผมตีป้อมล่างเลยผมไม่สนใจ ผมไม่สนใจ ไม่สนใจ ผมไม่สนใจฟอร์เรนไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยฟอร์เรนกี่ตัวแล้ว อุ้ยแต่ลิงจนสุดในทีม นะเดือนอาบให้ อุ้ยหุยหุยหุยแรงมาก เอเลนดอร์ตอนนี้มัน meta มากเลยนะครับ แรงมากแรงมากแรงมากจริงๆ ถ้าใครเจอเอเลนดอร์ป่านี่แบบมีร้องอ่ะ
My life
ป่าพิวๆนะครับผมช่วงนี้เจอบ่อยมาก เอเลนดอร์ป่าโหดมาก ตัวแม่งแบบ โซซ่ามากอ่ะเฮ้ยเฮียกูโดนไหม อ่ะกูโดดให้ มีคิวมีคิวเบิร์ดดิ อุ้ยกูถอยก่อนไอ้เหี้ยกูจะตาย เอื้อเรียบร้อยตายหมดไอ้สัตว์
March on.
เขาเริ่มมีของแล้วผมขึ้นเกาะเกิดเลย เอ้าฟอร์เรนอีกแล้วเหรอ มาหลอกแตก ไปไอ้เหี้ย คิดตัวอย่างผมตีป้อมเลยแล้วกันไม่รอละผมไม่รอละ มากูอาบให้ กูอาบให้มึงแตกไปเด้ลิงไอ้เด็กเหี้ย เลยฆ่าลิงได้แล้วเมื่อกี้โถเซ็งเลย นี่ครับก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ผมว่าผมไม่น่าได้ MVP หรอก เป็นโซนะครับ เขาก็มาทำแต่เลนผมนะ ไอฟอร์เรนนี่ก็โดนล่อซื้อรัวๆหารตอนเนื่อง7ตัวไอ้เหี้ยฟอร์เรนโดคนเดียว โอ้ยอีกนิดเดียวก็จะได้ MVP แล้ว งั้นเข้าแรสนะครับเดี๋ยวเปิดของให้ดู ก็เปิด damage นะครับแทงไป 30% นะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ผมว่างนะผมจะลงคลิปรัวๆเลยนะเพราะว่าโดน มหาลัยสั่งปิดนะฮะ อีสบายใจว่ะทุกคนไปเจอคลิปหน้านะจุ๊บๆ